กราบสวัสดีผู้ที่มาเข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Canamagi วันนี้ผมได้ไป มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์ ได้มาถามผมว่าพี่ครับช่วยอธิบายเกี่ยวกับ skin เอ้ย skin หรือ skill เนี่ยแหละ น่าจะ skill อะ skill ของ hunter แต่ละตัวหน่อยได้ไหมครับ ซึ่งตาม จริงแล้วสำหรับผมแล้วว่ามันสามารถหาอ่านได้
Oh no!
โดยที่แบบไม่จำเป็นต้องทำคลิปมาอธิบายก็ได้ แต่ก็นะสำหรับคนที่แบบ อ่านไม่ออก หรือว่าอ่านแล้วมันไม่เคลียร์ หรือว่า ขี้เกียจเอาไปแปลอะไรพวกเนี้ย หรือว่าแบบ ไม่มีตัวเล่นแล้วมันไม่รู้ว่าความสามารถจริงๆแล้วมันเป็นยังไง ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้กันเลยครับ พบกับ killer ตัวแรกนะครับ ที่มีชื่อว่า The Mask เมื่อเรากดใช้ skill The Mask จะทำการ random หน้ากากสวมให้กับตัวเอง หน้ากากที่สุ่มจะมีทั้งหมดอยู่ สาม หน้ากาก และมีระยะเวลา สาม วิ จะกลับไปใช้หน้ากากปกติ หน้ากากแรก หน้ากากหนู ความสามารถของหน้ากากนี้จะทำให้เราเข้าสู่สถานะ stealth ตัวเราจะไม่มีเสียงหัวใจและไฟสีแดงหน้าตัวละคร หน้ากากที่สอง หน้ากากเสือ ความสามารถของหน้ากากนี้ ตัวเราจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีจากไม้เบสบอล ไปเป็นหมัดแทน ทำให้ระยะการโจมตีนั้นสั้นลงจากปกติ และไม่สามารถชาร์จตีได้ แต่เราสามารถโจมตีผู้รอดชีวิตที่ไม่บาดเจ็บให้นอนได้ในทีเดียว หน้ากากที่สาม หน้ากากกระต่าย ความสามารถของหน้ากากนี้จะทำให้ตัวเรานั้นเดินเร็วขึ้น killer ตัวที่สอง The Stalker เป็น skill buff ที่มีทั้งหมด สาม ขั้น การจะเพิ่มขั้นให้กับ skill ได้ จะต้องเก็บชาร์จจากผู้รอดชีวิต ขั้นที่หนึ่ง ตัวเรานั้นจะติดสถานะ stealth ไม่มีไฟและเสียงหัวใจ แต่จะเดินช้า และมีระยะโจมตีที่สั้นมาก ขั้นที่สอง ตัวเราจะมีเสียงหัวใจตามปกติ เพิ่มความเร็วในการเดิน และระยะโจมตีที่ไกลขึ้น ขั้นที่สาม ระยะเสียงหัวใจไกลขึ้น เพิ่มความเร็วในการเดินมากขึ้น ระยะโจมตีเพิ่มมากขึ้น เพิ่มความเร็วในการทำ action ต่างๆ เช่นพวกการกระทืบไม้ ทำลายเครื่องปั่นไฟ killer ตัวที่สาม The Abyss Walker จะมี skill ทั้งหมด สอง skill skill แรกจะเป็นการปล่อยคลื่น shockwave ไปข้างหน้า เมื่อโดนผู้รอดชีวิตคนนั้นจะติดสถานะ debuff โดนเห็นออร่าและเดินช้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วิ skill ที่ สอง จะเป็น skill พุ่งโจมตีไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูง และมี hitbox ที่ขนาดใหญ่มาก Killer ตัวที่ สี่ The Slasher จะมี skill ทั้งหมด สอง skill skill แรกเป็นการเปิดโหมด stealth ตัวเราจะล่องหนไม่มีไฟและเสียงหัวใจ เดินเร็วขึ้นเป็นอย่างมาก เป็นเวลา ยี่สิบ วิ skill ที่ สอง จะเป็น skill buff ทำให้ตัวเราสามารถพังไม้ได้โดยไม่ต้องทำ action และเพิ่มความเร็วในการเดิน Killer ตัวที่ ห้า The Hidden จะมี skill ทั้งหมด สอง skill skill แรกจะเป็นการกระโดดพุ่งไปข้างหน้าเฉยๆ skill ที่ สอง เป็นท่าพุ่งไปข้างหน้าพร้อมกับโจมตีไปด้วย และมี passive ติดตัว ถ้าเรายืนนิ่งๆเป็นเวลา สอง วิ จะเข้าสู่สถานะ stealth Killer ตัวสุดท้าย The Killer เมื่อเรากดใช้ skill ตัวเราเข้าสู่โหมดคลั่ง เปลี่ยนจากเดินเป็นวิ่ง ทุกการโจมตีในโหมดคลั่งจะไม่สามารถทำให้ผู้รอดชีวิตนอนได้ และโจมตีได้สูงสุด สอง ครั้ง โหมดคลั่งจะทำให้ตัวเราสามารถข้ามหน้าต่างและไม้แบบเร็วได้ นี่ก็คือความสามารถของ skill ทั้งหมดของ killer ทุกตัวครับ ใครมีความคิดเห็นอะไรหรือว่าผมอธิบายตรงไหนผิด สามารถมาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ